และอาจหลุดเลื่อนได้ และทั้งหมดนี้คือวิธีการประเมินและให้คะแนนรูปร่างโคนมที่ผู้สนใจสามารถนำความรู้ไปใช้ในการคัดเลือกแม่โคนมที่มีลักษณะดีไว้ขยายพันธุ์ต่อไป ขณะที่ทางราชการก็สามารถใช้ข้อมูลเพื่อการคัดเลือกพ่อพันธุ์ชั้นดีไว้ผลิตน้ำเชื้อบริการผสมเทียมเพื่อปรับปรุงลักษณะรูปร่างและผลผลิตแก่โคนมของเกษตรกรต่อไป
เมื่อเกษตรกร ได้ทำการวัดลักษณะรูปร่างนะครับเขาก็จะได้นำข้อมูลตัวนี้เนี่ยประกอบใช้ในการปรับปรุงพันธุ์ โคในฟาร์มของเขานะครับโดยเขาสามารถที่จะเลือกเป็น บางลักษณะที่ที่เขาต้องการนะครับหรือจะเป็นทุกลักษณะที่เขาต้องการที่จะมาปรับปรุงนะครับเมื่อเมื่อได้ลักษณะข้อมูลรูปร่างที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยเขาก็จะเอาข้อมูลตัวนี้ประกอบในการคัดเลือกเช่นลักษณะเต้านม ความแข็งแรงของเต้านมความแข็งแรงของขาเป็นต้น การที่เขาคัดเลือกโดยที่มีฐานข้อมูลที่ดีเนี่ยทำให้เขาสามารถ คัดเลือกพันธุ์ได้ถูกต้องนะครับซึ่งตรงนี้จะนำไปซึ่ง ผลประโยชน์ของเขาคือผลผลิตและก็ความมีอายุยืนของโคในอนาคต
การนำคะแนนรูปร่างไปใช้อาจเลือกใช้เพียงบางลักษณะ เช่น หากต้องการปรับปรุงแม่โคในฝูงมีระบบเต้านมดีขึ้น ก็อาจใช้เฉพาะคะแนนระบบเต้านมมาเป็นเครื่องตัดสินใจคัดเลือกพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ หรือหากต้องการปรับปรุงลักษณะโดยรวม ก็สามารถใช้คะแนนรวม ซึ่งแบ่งเป็นระดับชั้นให้เข้าใจและเลือกใช้ได้ง่ายขึ้น โคที่จะเลือกไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์สำหรับผลิตโคสาวทดแทนฝูง ควรอยู่ในเกณฑ์ตั้งแต่ดีขึ้นไป ลักษณะรูปร่างเป็นลักษณะที่สามารถคัดเลือกและผสม เพื่อปรับปรุงพันธุ์ได้เช่นเดียวกับการปรับปรุงลักษณะการให้ผลผลิต และเป็นลักษณะช่วยเสริมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการทำธุรกิจโคนม นั่นคือการทำกำไรสูงสุด สำหรับเกษตรกรและผู้สนใจ สามารถติดต่อขอรับการอบรมจากเจ้าหน้าที่หรือขอรับเอกสารและ วี ซี ดี เพื่อศึกษาด้วยตนเองได้ที่ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพในพื้นที่ หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด หก หรือดาวน์โหลดแบบฟอร์มการให้คะแนน เพื่อส่งให้สำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์ คำนวณคะแนนรูปร่าง ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ไบโอเทค